ไปยิมไปฟิตเนสไม่ได้ก็จัดที่บ้านนี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะมุมไหนห้องไหนก็สามารถออกกำลังกายได้ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงวัยที่อยู่ที่บ้านเหมาะมากๆเลยนะคะ กับ Exercise Bike นี่คือจักรยานออกกำลังกายที่ไม่ว่าจะเวลาไหนเราก็ออกกำลังกายได้ บริหารกล้ามเนื้อแขน ขา ต้นขา สะโพกได้ง่ายๆ เพียงแค่ปั่นมือปั่นเท้าแบบนี้ ได้สุขภาพแถมยังประหยัดพื้นที่ประหยัดเวลาที่สำคัญประหยัดเงินในกระเป๋า เพียง 1,190 บาทเท่านั้น ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยที่ต้องการบริหารขาแขนทั้งส่วนบนแล้วก็ส่วนล่างค่ะ ปรับแรงปั่นได้ตามต้องการ สายรัดเท้าแบบพิเศษกระชับทำให้ปั่นง่าย ออกกำลังกายขาได้เต็มที่ เห็นเล็กๆ แบบนี้นะคะ รับน้ำหนักได้ถึง 120 กิโลกรัมเลยนะคะ ตัวเครื่องแข็งแรงด้วยวัสดุโครงเหล็กได้คุณภาพ ปรับระดับความสูงให้เหมาะสมกับรูปร่างได้ ออกกำลังกายได้ทุกมุมของบ้าน แม้พื้นที่น้อย ขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบา เคลื่อนย้ายสะดวก บริหารกล้ามเนื้อแขนขาต้นขาทำสม่ำเสมอหุ่นเฟิร์มเลยค่ะ โปร happy คุ้มเกินคุ้ม Exercise Bike ปกติราคา 2,490 บาท โทรมาตอนนี้ที่เบอร์ 021131234 021131234 หรือ add ไลน์มาที่ @Tel2tell จ่ายเพียง 1,190 บาทเท่านั้น แต่ถ้าคุณผู้ชมโทรมาทันภายใน 5 นาทีนี้ แถมฟรี ครีมนวด 5 ขวด ห่วงโยคะ 1 ชิ้น และเครื่องออกกำลังกายนิ้วมือ 1 ชิ้น ทั้งหมดนี้ 8 ชิ้น จากราคาปกติ 3,740 บาท จ่ายเพียง 1,190 บาทเท่านั้น โทรมาตอนนี้ที่เบอร์ 02-113-1234 02-113-1234 หรือ add ไลน์มาที่ @Tel2tell โปรโมชั่นถึง 31 ธันวาคม 2565 แล้วมาเป็นครอบครัว happy กับ Happy Home Spot นะคะ